สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกโก้ไลท์นะคะวันนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกกตูมนะคะอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะคะ ก็หลายๆท่านนะคะ มาฉีดวัคซีนกันเนาะ ไม่เห็นนะคะ ไม่ได้ดูค่ะลืมดู หนูไม่ได้ดู ก็เบาหอมก็มาฉีดนะคะ วันนี้เนาะยูทูบเบอร์ของเราพี่กัปตันนะคะ
แก๊ง
มีแม่บ้านเบาหอม มีจันหอมแม่จันหอมด้วยนะคะ
ใจไหมครับใจไหมครับยื่นหลบปุ๊บยื่นหลบหน่อยยื่นหลบหน่อย
พี่กัปตันก็
ครับผม
เตรียมแล้ว
พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
หนูจะเป็นกำลังใจให้นะคะ
อ๋อไม่ฉีดเหรอ
ฮะ
ยังไม่ฉีดเหรอ
เดี๋ยวให้ดูพี่ก่อนสิ
อ๋อ ได้ครับ
เอามาแล้วน้องเก้า
สวัสดีครับผม
ฉีดกัน
ผมว่าจะฉีด วัดความดันก่อนเด้อ
ผมอะไรชั่งน้ำหนักวัดความดันเลย
อะไรที่บอกคนอื่นนะคะ
แล้วปอนนะ
ไปตามผมกันเลย
ต้องใช้บัตรประชาชน
ฉีดแล้วครับ
นี่คะชั่งน้ำหนักก่อนค่ะ
แล้วถ้าเราลืมบัตรประชาชนแปลว่ามันหายวันนี้เราอยากฉีดทำไงคะ ถ้าเรายังไม่
จำเลขบัตร
ได้จำเลขบัตรได้
ภาพถ่ายก็มีครับ
มีภาพถ่าย
เดี๋ยวพี่
อ๋อค่ะ
ได้เนอะ
อ่ะค่ะ ได้โอเค
เวลาลงบางทีมัน เลขผิดอะไรผิดแบบ
ค่ะ
นี้ค่ะ
ค่ะ
พี่จดแล้วมันผิด มันต้องมีตัวอ้างอิง
จ้า
ยืนยันนะครับเนาะ
ค่ะ
นี่คะชั่งน้ำหนักก่อนค่ะ
อ่ะไปเลยพี่เก้า
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ไปเลยพี่เก้า
ก็ตามไปยกแบบไปตามทีหลัง
โดนตำรวจบ้านสั่งแล้วนะคะเนาะ
อันดับแรกเนาะต้องชั่งน้ำหนักวัดความดันนะคะ
มันจะหนักกว่ากระเป๋า
เนาะ
มันจะหนักน้ำกระเป๋า
เรียบร้อยใช่ไหมคะ
อยู่ในตู้เย็นอยู่ในตู้เย็นคุณพี่คะ ขอบัตรประชาชนหน่อยได้ไหมคะ
73.1
73.1นะคะ
73.1เด้อน้ำหนัก
ไปตามลูกน้องนะเออช่างพงอ่ะ พี่อ๋อกำลังไปตามลูกน้องแล้วนะคะ อันนี้พ่อบ้านเราหอมแม่บ้านเราหอมน้องกัปตันด้วยจ้ะน้องก้าวด้วยจ้ะ
วัดความดันค่ะ
หนูด้วยไหมลูก
ค่ะ ถ้าทำได้ก็ทำพร้อมกันไปเลย
ไปรับช่างพงมาแล้ว
มาแล้ว
เจ็บแน่นหน้าอก
ว้าว
ขออนุญาตถ่ายนะครับคุณหมอครับ
เฮ้ย
บกพร่องมีภาวะบกพร่องมี
มาเลยช่างพง
หมอเขาชี้ไปห้องน้ำ
เอามาแล้วช่างพงก็มา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาแขนเข้าไปดิ
พี่อ๋อไปตามลูกน้องมาหมดแล้ว
แข็งตัวยาก
เจลกัน
ไปเอาในกระเป๋า
ช่างพงไร
วัดความดันวัดความดัน
ได้ครับได้ครับ
วัดความดัน
เอาแขนเข้าไปเลย
วัดความดัน
ผมความดันสูงความดันทุเลาสูง
เออ ก็จำเอา
ความดันทุเลาสูงนะครับพี่น้อง
วัดความดันนะคะ วัดความดัน
กัปตันเห็นไหมอ่านข่าวน่ะ เจ็บตบนะ ฉีดเจ็บนะตบนะ
ตบจูบตบจูบ
เห็นไหมเห็นไหม
ฉีดไม่ได้ฉีดเขาไม่ได้ฉีดเขาไม่ได้ฉีดเขาไม่ได้
กัปตันไม่ได้ฉีดกับเขากัปตันมาฉีดกับก้า
เอาจะขึ้นเท่าไหร่เนาะ
เดี๋ยวชั่งน้ำหนักก่อน
เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อย
เอาช่างพงก็จะฉีดด้วย
ใช่พี่อ๋อสั่ง
โอ้
80.1
81เองเหรอ
80.1
พี่ทำไมต้อง84วะ
ไม่รู้เลย
พี่วิพี่วิ
ตันจะมา
พอดีปกติปกติ
928นะคะ
ความดันปกติ
ค่ะเดี๋ยวเอาไปให้เพื่อนจะ
ใช่ไหมคุณยายอย่าง
ปอน
ฮะยังเอาพี่ก้าวเอาเธอไทยเราก่อน
ความดันยัง
ให้น้องปอนก่อนเนาะ
ความดันครับ
อันดับแรกชั่งน้ำหนัก
เดี๋ยววัดความดันหน่อยความดันเท่าไหร่แล้วนี่
น้องปอนชั่งน้ำหนัก
ช่างพงฉีดเลย
โอ้โหน้ำหนักขึ้น
ชั่งน้ำหนักชั่งน้ำหนัก
ย่าเอาจังสั้นไม่เลยพี่น้องมันยาก
เอาวัดความดันก่อน
น้องปอนวัดความดันต่อนะผมนะเอาแขนเสื้อขึ้น
ไหนล่ะ
เข้าอีกนิดนึง
คิดยังไงคิดยังไงนี่
ไม่รู้เขาบอกว่าเขาจะไปฉีดวัคซีนพี่เลยพามาเลยบอกดีเขากำลังฉีดกันอยู่
คิดยังไงวะ
คิดยังไงเขาคิดดีแล้ว
ค่ะนายธวัชชัยค่ะ
ดีแล้ว
วัดแล้ว
และตอนนี้ช่างพงมาฉีดเอ้าจะไปสิ
ไปพาผมไปส่ง
อ๋อช่างพงอยากกลับทันทีกดดัน
กดดันมาก
เหงื่อผมออกเลยเหงื่
กดดันมากเลย
เหงื่อแตกเลยโอ้โห
ความดันทุรังสูง
กดดันกดดัน
นะข้างบนความดันทุรัง
เดี๋ยวมันจะลด
ใช่ไหม
ลดเพิ่มลดเพิ่ม
ลูกชายเขาลูกชายคนโตเนี่ยช่างพงนี่เห็นไหมลูกบ่าวคนโตเนี่ย
เหนื่อยแล้วเรียนงานหนักกว่า
จะความดันทุรัง
เอาแล้ว
ได้ฉีดเลยเหรอ
ได้ยินเลยว่าไม่ต้องรอ
ทำไมผมกลัวเข็มจังเลย
อะไรนะ
ทำไมผมกลัวเข็มจังเลย
เหมือนพี่เลย
รอให้มันหยุดก่อนเหรอ
รอหยุดก่อน
ช่างพงนี่แม่
อันไหน
เก่งขนาด
ภาพบนเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวเนี่ยมันออกมา
อ๋อรอนี่เนาะ
ดึงมาเลย
ผมออกแบบนี้วะ
นี่เนาะไหนไอ้เก้าเท่าไหร่ทำไมของเรามันขึ้นเยอะจัง
จับ
ความดันเหรอลูก
ไม่รู้ครับผม
เหงื่อออกเหงื่อออกเลย
ถ้าสูงเขาให้นี่ใหม่
อันเดี๋ยวขอรอชมกัปตันก่อนเจ็บไหม
เฮ้ยเขาไม่ถ่ายวิดีโอนะ
อ๋อไม่ถ่ายป่ะโอเคอ่ะ
ไหนความดันพี่เก้าเท่าไหร่
ไปลงเวลาให้เรา
จักตัวไหนเป็นตัวไหนล่ะเบิ่งบ่ออก
นี่เหรอ
ครับผม
ครับสวัสดีทุกคนที่มา
ของพี่เก้า128นะคะ ของน้องปอน156นะคะ
ทุกท่านนะครับ
มากันหมดเลยนะจ๊ะ
ผมก็กลัวเข็ม
เหล่ายูทูบเบอร์นะคะ มารวมกันอยู่ที่นี่นะคะนึกว่าเขาหายไปไหนกันหมดเนาะ
นะครับ
มาฉีดวัคซีนนี่เอง
วัดความดันวัดเฉยๆได้ไหมนี่
ได้
วัดความดันก็ได้
วัดความดัน จะมากวนเนาะจะมากวนเนี่ยเนาะ
เอาแขนเจ้าเข้าไปอีก
ความดันไม่ได้ครับ
พี่ครับ
ความดัน
งัดแขนเออ
ดันทุลังสูง
คืนนี้ช่างพง
วัดความดันก่อนนะครับ
บ่าวย้อบอกว่าถ้าไม่ฉีดคืนนี้บอกจะไม่ให้นอนเลยบอกพ่อบอกหอมไม่นอนก็ออกมา
นี่ครับ เป็นไงครับรู้สึก ไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่รู้สึกอะไรจริงๆ แต่เข็มสองจะลึกนิดนึง
แขนมันจะหลุดหรือเปล่าถึงไม่รู้สึกอะไรเลยเนี่ย
เข็มสองจะลึกนิดนึง อันนี้บอกเหมือนมดกัด
เจ็บไหม
ทำไมน้ำตาไหลล่ะ
ไม่เจ็บนะ
ไม่เจ็บ
ร้องไห้เลย
ถ้าไหวผมนี่บอกไม่เจ็บเชื่อสิ
ไม่เจ็บเลยช่างพง
ไม่เจ็บไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้สึกอะไร
ไม่เป็นไร
อย่านะ รอจนกว่ากระดาษจะออก เอาแขนออกรวดแล้วเจ้าก็ดึงเอากระดาษออกมา
เฉยๆครับเอาแล้วพี่ใหญ่เราเข้าแล้ว
หืมพี่บ่าวหอมเข้าไปค่ะ
ไปทางไหน
แทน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 เฮ้ยเซ็นยินยอม
ยินยอมด้วย
ไม่ยินยอมด้วย
ยินยอมด้วยครับยินยอมด้วย
ว่า
ยินยอมด้วย
โอ้ย
โอเคปกติครับผม
นั่นปกติก็ทำได้ขี่ได้
พี่เก้านะคะ
ปฏิเสธยอมทุกคน
พี่บอกกอดน้องขอให้หน่อยเออเดี๋ยวยินบอกนะกอดทำไมจ๊ะโอเค ความดันปกติจ้าปกติเนาะซ้ำนี่เนาะ
อันนี้เราปกติไหม
อันนี้เหรออู้อันนี้คือหลายเท่
ปกติ
ปกติอยู่ดอกเนาะ
170ปกตินะ
ผมจำไม่ได้
ใช่แล้วค่ะ พากันมาฉีดวัคซีนนะคะ
36กัปตัน
ทุกคน
เป็นไง
ไม่รู้สึกไปการเขียนทำไมล่ะก็ไป
<laughs> มันไม่รู้สึกอะไรไงถึงทำอะไรไม่ได้
ก็เขียนตรงนี้นี่บังนี่
อ๋อเหรอบังไว้
ของใครสูงครับ
ไม่กลัวก็ไม่เห็น
โอ้สูงนะสูงจ้า
สูงเหรอคะ
สูงเด้อนี่เด้อ
น้ำหนัก
ความดันสูง
ดันทุรังสูง
ดันทุรังสูง
ดันทุรังคือน้อยอยู่
บางทีนะขึ้นถึง170เลยนะ
ฉีดอะไรนี่ฉีดอะไรนี่
ซิโนแวค
ซิโนแวคนะคะ เข็ม2แอตตานะคะ เข็มแรกซิโนแวค
ต้องมาขีดเข็มสองครับคุณหมอ
คืนที่3ก็เผา
โอ้โห
คืนหนึ่ง
ไปพาผมไปหน่อยพาผมไปหน่อย
วันที่17มาพร้อมกับแม่
โอ้ไม่ไหว
มีเลื่อนมีอะไรเดี๋ยวจะ
อืม
โอเค
พี่ฉีดก็
ก็เดอะแก๊งเราเนาะ
ขีดแค่สองเข็มใช่ไหม
ผมรู้สึกว่าพี่ใหญ่ออกมาแล้วครับ
ถ้าเหมือนเราอยากฉีดเข็มสามต้องทำไง
ปวดขึ้นแล้วตอนนี้
โว้ยมันจะปวดอะไรเร็ว
แต่ตอนหมอฉีดไม่ปวดไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่รู้สึก
ของใคร156
เราเก่งเฉย
ปอนค่ะ
ของน้องปอนครับ
เข็มสามทำยังไง
เป็นยังไงคะพี่บ่าวหอม
ไม่รู้สึกเลยครับ
แขนใช่ไหมคะไม่รู้สึก
คุณหมอฉีดได้ฝีมือเนียบก็ไม่รู้สึกเจ็บอะไรมาฉีดกันเด้อสัน
เออมาฉีดกันเด้อ
ให้เขานั่งพักก่อนพักก่อนอย่าตื่นเต้น
นั่งพักก่อนเหรอ
พักก่อนอย่าตื่นเต้น
ไปพักก่อนนะไปพักก่อนค่ะ
ไปนั่งก่อนค่ะไปนั่งก่อน
แล้วคุณหมอที่นั่งเหรอ
ไม่เป็นไรก็ข้างในเขาให้นั่งข้างในค่ะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ
โอนเสียช่างพงฉีดก่อน
ค่ะFC ช่องช่างพงนะคะ บอกว่าความดันน้องปอนขึ้นสูงนะคะ บางครั้งนะคะ น้องปอนเหนื่อยนี่ขึ้นถึง170กว่าเลยนะ ไม่รู้ว่าน้องปอน น่าจะเป็นความดันด้วยเนาะแต่ละว่าเราไม่เคยไปตรวจ สุขภาพร่างกายนะคะ ไม่เคยไปตรวจอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ตรวจสุขภาพประจำปีอะไรนี่แหละเนาะเขาเรียกเนาะ
ทุกช็อตนะคะ
เข็มหนึ่งเข็มสองเข็ม
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ